มันเฮงซวยเลย มันเฮงซวย มันไม่สนใจอะไร ไปเมืองนอกอย่างเดียว อาสามาดูแล ไม่เห็นจะทำห่าเลย วันๆ ก็เห็นแต่ไปแต่เมืองนอก ไปแต่เมืองนอก รู้อยู่ว่าไปคุยอะ แต่มันก็สนใจคนในประเทศมั้ง คนในประเทศก็แย่ ตั้งแต่เป็นนายกมาเนี่ย นี่ก็สู้ทักษิณไม่ได้ปะ ทำไปทำมาคิดถึงลุงตู่แล้ว ลุงตู่ยังช่วยเด้ เห็นพูดจาโป้งโป้งโป้ง รู้อยู่ภาษีอะ <coughs> ภาษีของทุกคนนะรู้อยู่ แกพูดโป้งๆ พูดบ่เพราะ แต่ก็ยังทำ อันนี้อะไรไม่ได้สนใจอะไรเลย ไปก็ไป ฟังข่าวแต่ละวันนี่หูอื้อตาลายหมดน่ะ หนาว ข้าวหุงแล้ว กับข้าวมีแล้ว หนาว สนใจบ้าง เป็นนายกก็ได้ ข้าวของก็แพง ข้าวก็ถังหนึ่งจะ 500 แล้ว น้ำตาลกิโล 30 บาท น้ำปลาขวดหนึ่งก็ 35 บาทแล้ว <coughs> ไข่แผง 150 <coughs> แพงทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าไฟก็ว่าจะลด คือเก่า ลดมาได้เท่าไหร่ 20 บาท 30 บาท <coughs> ขนาดอยู่บ้านไม่มีอะไร มีแค่ตู้เย็น หม้อหุงข้าว โทรทัศน์แค่นั้นน่ะ พัดลม สี่อย่าง ค่าไฟ 400-500 พอแล้ว แค่นี้ก่อน